ทำเอาแฟนนางงามรู้สึกช็อกนะคะแล้วก็เสียดายอยู่ไม่น้อยค่ะเมื่อทางด้านของกองประกวด Miss Universe ชลบุรีออกมาประกาศเรื่องการสละสิทธิ์ของหนิงปัทมาค่ะเนื่องจากไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะคะและได้แต่งตั้งรองอันดับหนึ่งค่ะขึ้นมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของจังหวัดชลบุรีแทนค่ะงานนี้นะคะก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยสงสัยกันว่าเหตุผลที่แท้จริงค่ะที่ทำให้หนิงปัทมานั้นสละสิทธิ์เป็นเพราะอะไรกันแน่นะคะเพราะว่าทางกองประกวดเองเนี่ยก็ไม่ได้บอกเหตุผลแบบชัดเจนสักเท่าไหร่ค่ะท่ามกลางกระแสแฟนคลับนะคะแล้วก็ชาวเน็ตที่วิพากษ์วิจารณ์กันถึงเรื่องนี้ล่าสุดทางด้านของหนิงปัทมาค่ะได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านทางแฟนเพจโดยเธอเผยนะคะว่าขออนุญาตเรียนชี้แจงเกี่ยวกับการสละสิทธิ์จากการประกวดด้วยเหตุผลที่ว่าในช่วงเวลาการเก็บตัวหนิงมีภาระงานคอนเสิร์ตและงานละครที่ได้รับไว้บ้างแล้วซึ่งทางทีมงานของหนิงได้พยายามอย่างสุดความสามารถในการประสานงานเพื่อปรับในเรื่องของตารางเวลาและหาข้อตกลงร่วมกับผู้กำกับและผู้ว่าจ้างทุกฝ่ายแต่ด้วยข้อจำกัดและข้อผูกมัดที่ไม่สามารถเลื่อนวันได้หนิงจึงมีความเห็นว่าการเปิดโอกาสให้ผู้เข้าประกวดท่านอื่นที่มีความพร้อมมีศักยภาพได้ก้าวขึ้นมารับหน้าที่อันทรงเกียรตินี้แทนจะเป็นการเหมาะสมที่สุดท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลกองประกวดทีม PD แอดมินเพจต่างๆผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายผู้สนับสนุนทุกท่านรวมถึงกำลังใจอันอบอุ่นจากด้อมและแฟนเพลงทุกท่านที่ล้วนมีบทบาทสำคัญในการประกวดครั้งนี้และที่สำคัญที่สุดคือการมอบโอกาสให้หนิงได้มาพิสูจน์ตัวเองบนเวทีอันทรงเกียรตินี้หากมีโอกาสในอนาคตหนิงขอกลับไปพัฒนาในทุกๆด้านให้ดียิ่งขึ้นรวมถึงปฏิบัติให้ตรงกับบริบทนั้นๆและนำเสนอผลงานใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นงานเพลงงานละครขอให้ทุกท่านติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นการชี้แจงรายละเอียดนะคะถึงสาเหตุการถอนตัวค่ะของหนิงนั่นเองโดยก่อนหน้านี้นะคะหลายๆคนก็คาดเดากันไปว่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่เธอเจอกับดราม่าหรือเปล่าเรื่องที่ว่าบริบทไม่ตรงกับเวที Miss Universe นะคะหรือบางคนก็แนะนำให้เธอไปประกวด Miss Grand จะดีกว่าซึ่งพอหนิงออกมาชี้แจงค่ะก็มีคอมเมนต์เสียงแตกอยู่เหมือนกันบางคนก็มองว่าจะประกวดอะไรก็แล้วแต่ควรจะเคลียร์ตัวเองก่อนค่ะถ้าพอมงแล้วต้องมาสละสิทธิ์แบบนี้มันจะดูไม่ดีบางก็บอกว่ามีงานมีสัญญาก่อนหน้าแล้วจะมาลงประกวดนางงามเพื่อเช็คเรตติ้งหรือเปล่าไม่ควรมาตั้งแต่เริ่มเลยแบบนี้เหมือนตัดโอกาสคนอื่นไหมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะจากความคิดเห็นของบรรดาชาวเน็ตค่ะแต่ก็มีคอมเมนต์นะคะจากแฟนคลับที่ติดตามค่ะที่ก็มองว่าถึงจะเสียดายแต่ก็เข้าใจนะคะและอยากให้ตัวของหนิงปัทมาค่ะกลับมาประกวดเมื่อตัวเองนั้นพร้อมจริงๆสำหรับเส้นทางนางงามนะคะของหนิงปัทมาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปค่ะว่าในปีหน้านะคะปีต่อๆไปในอนาคตเนี่ยเธอจะลงประกวดในเวทีไหนค่ะ